ช่างเป้นะครับ วันนี้เราจะมาล้างเราจะเปลี่ยนแอร์นะ แล้วอันนี้ใช้ท่อเดิม เพราะแอร์เป็นแอร์คอนโดนะครับ ท่อเป็นของฝั่งฝ้านะลูกค้าอยากจะให้ใช้ท่อเดิมเนาะเพื่อไม่ให้ ตัดต่ออะไรมาก ไม่ให้เป็นรอย อันนี้เป็นน้ำยา F9000 ของ Blue Planet นะครับ อันนี้เราก็จะมีวิธีการล้างของผมนะ นี่ อันนี้ผมล้างท่อใหญ่เสร็จแล้วนะจะเข้ามาถ่ายใกล้ๆอย่างนี้ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ อันนี้เรา ก็เอาท่อเล็กนี่ออกครับ เราเอาสายเกจเนี่ย ต่อเข้าไปด้าน suction นะครับ แล้วก็ ปิดวาล์วหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาอัดเข้าไปนะ แล้วก็ข้างในก็จะมีคนคอยกดคือขัดนะครับ อันนี้ก็เป็นล้างท่อเล็กนะครับ ผมก็จะเอา นี่ครับวาล์วสอนนะครับ ผมก็เอามาเชื่อมต่อสองข้างนะ เอาไส้สอนออกด้วย แล้วก็ต่อเข้าไปครับ นี่ครับหมุนให้แน่น นะ เราก็ สายเกจต่อไปครับ นี่เราก็ต่อถังน้ำยาครับผม คว่ำถังเป็น ตัวน้ำยา F9000 ออกนะครับหงายถังเป็นแรงดันนะครับผม นี่ผมจะลองหงายถังก่อน พี่เชยพร้อมไหมพี่ เดี๋ยวผมปล่อยเป็นแรงดันไปก่อน นี่ครับผมปล่อยแรงดันเบาๆไปก่อนนะ นี่จะปล่อยเป็นน้ำยานะครับ เป็นของเหลวเข้าไป ไม่เป็นอันตรายนะครับตัวนี้เป็นไฮโดรเจน พี่เชยจะปล่อยเป็นน้ำยาเข้าไปนะ นี่ครับผมจะปล่อยเบาๆนะครับ ให้ค่อยๆให้เขาค่อยๆเดินเข้าไปใน ค่อยๆวิ่งเข้าไปในท่อน้ำยาครับ แจขันนะ แล้วก็คาไว้สักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้คน เดี๋ยวพี่เชยเตรียมอุดไว้นะ อุดไว้ก่อน อุดไว้ก่อน ทิ้งไว้สักแป๊บนึงครับ ให้มันคาอยู่ในท่อ ให้มันละลายคราบไขมันนะครับ คราบน้ำมัน แล้วเราก็ค่อยเปิดเข้าไปครับ เปิดเบาๆครับ นี่ครับ20 ปอนด์พอ ค่อยๆให้มันไหลไปเรื่อยๆ ก็หยุดนะครับปล่อยหยุดปล่อยหยุด นี่ครับสังเกตที่ตาแมวมันจะ ค่อยๆแห้งเข้าไปนะ พอน้ำยามันเริ่มหมดจากในสายตรงนี้นะ ดีผมไม่มีไนโตรเจนนะเดี๋ยวผมเอา R22 ไล่อีกทีนะ จริงๆไม่ต้องไล่ก็ได้ครับแว็กก็ระเหยหมดครับ พอระเหยง่ายอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา R22 ไล่อีกทีนะ ผมไม่มีไนโตรเจน นี้เราก็ ไล่ไปเรื่อยจนกว่ามันจะแห้งนะครับผม จ๊อบเดี๋ยวลองไปถ่ายข้างในดู นี่นะครับผม
ไม่ค่อย
อันนี้คราบน้ำมันจะลอยอยู่ข้างบนนะครับอันนี้
มันไม่เยอะ
น้ำมันไม่เยอะอันนี้น้ำมันไม่เยอะมากแล้วเป็นน้ำยาใสๆเนี่ยก็คือน้ำยาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคราบมันมากนะเราเคลียร์คราบน้ำมันออกเนี่ย ไอ้ส่วนน้ำยา F9000 ที่เหลือเนี่ยเอาไปใช้ล้างบอร์ดนะใช้ทำความสะอาด แผ่นปริ้นอะไรพวกนี้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าไม่อันตรายเท่า F11 นะที่ทำให้เป็นมะเร็งนะครับผม
เป็นได้
โอเคนี่ครับก็จะประมาณนี้นะ เราใช้ท่อเดิมแต่เราล้างน้ำมันเก่าออกก่อนนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมช่างเป้ไปก่อนครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ครับเสียงคอมเพรสเซอร์ อินเวอร์เตอร์นะครับ คอมจะเดินเรียบนะครับผม มาดูค่า SER นะครับ 17.03 นะครับ นะครับ รับประกัน 5 ปีนะครับผม ทุกชิ้นส่วน ไปดูคอยล์เย็นข้างในนะครับ ส่วนตัวคอยล์เย็นข้างในนะครับอันนี้ผมก็ เปิดพัดลมแรงสุดนะครับผม เย็นครับเย็นมากตัวนี้